โตเขาบอกให้บอกว่าเป็นหนี้เท่าไหร่แต่ผมไม่อยากบอกเดี๋ยวจะตกใจนะครับ <laughs> ตอนนี้เป็นหนี้อยู่ 200-300 ล้านนะ ไปต่อไม่ได้เป็นหนี้นี่คือเป็นหนี้ของที่ทำมุดรอบะมุรอบะฮะกับพี่น้องมุสลิมมานะไม่ได้ไปกู้ธนาคารว่าเรากู้เงินไม่ได้เราก็ไปต่อไม่ได้ จะไปกู้ธนาคารอิสลามก็มีใบอัลอีนะเราก็ทำไม่ได้โน่นนั่นนี่ เราก็ไม่รู้จะทำไง อยู่ๆวันดีคืนดี ธนาคารที่ไม่ใช่ธนาคาร มุสลิม ไม่ใช่ธนาคารอิสลาม มานำเสนอ แผนการให้สินเชื่อแบบฮาลาล ผมยังไม่เอ่ยชื่อนะว่าเป็นธนาคารอะไรเป็นธนาคารใหญ่อันดับต้นๆของประเทศ เราเดินบัญชีกับเขาตลอดเวลาคนลูกค้ามาจ่ายเงินเข้าที่ร้านก็ เขาเห็นเรารับเงินเท่าไหร่เราจ่ายเงินเท่าไหร่มีเงินทุนหมุนเวียนเท่าไหร่ เขาเดินเข้ามาบอกว่า เขาก็มานำเสนอนะ1 2 3 4ผมบอกว่าสัญญามันไม่ฮาลาลมันมีคำนั้นคำนี้เขาก็ไปแก้สัญญามาให้ ทำทุกอย่างตั้งแต่ต้นยันจบฮาลาล 100% ยิ่งกว่าองค์กร ที่เป็นมุสลิมไหนๆที่จะทำได้ และเป็นแบงค์ที่ไม่ใช่แบงค์มุสลิม บอกผมไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน เพราะคุณทำธุรกิจคุณมีเงินเข้าคุณมีเงินจ่ายซัพพลายเออร์ทุกวันเขาดูเงินหมุนทุกวันเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือพอ เดี๋ยวเขาจะให้เงินในการเปิดร้านเราเอาร้านขายให้เขานะครับ แล้วเขาก็จะ lease คืนมาทุกอย่างชาริอะห์หมดเลยผมไม่รู้ว่าเขาไปเรียนชาริอะห์มาหรือเปล่านะแต่เขาทำได้เหมือนตำราชาริอะห์เป๊ะ
เดี๋ยวขอเสริม พวกนี้ไปเรียนการเงินอิสลามมา
คุณรู้ได้ไงวะ
ผมรู้ จริงป่ะ
ไม่รู้ผมไม่รู้แต่เขาทำได้แบบ
ตอนนี้ ผู้บริหารอันดับใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาถามตาลตลอดว่า Islamic Banking ไง แล้วเขาคลั่งไคล้มากผมไม่พูดชื่อ คลั่งไคล้มากบอกมันสมบูรณ์มากแล้ววิธีการเงินอย่างนี้สมบูรณ์มาก แล้วเนี่ยองค์กรใหญ่ๆที่ไม่ใช่มุสลิมนะผมไม่พูดชื่อนะแต่ธนาคารทุกคนรู้จักดีอันดับหนึ่งในเมืองไทย เดินมาบอก เราทำวิธีฮาลาลให้ แต่ว่าองค์กรนี่ผมเพิ่งไปพูดกับสหกรณ์เนี่ยบอก กาเฟสเขาใช้วิธีเราแล้วเราจะสู้ยังไงวะเนี่ย เขาใช้วิธีแต่เราไม่เคยใช้วิธีตัวเอง ทำไมเราไม่ใช้วิธีตัวเอง เขาใช้วิธีเราแล้วมันก็จบเพราะว่าเขาใช้ความสมบูรณ์แบบ ไม่มีความสมบูรณ์กว่านี้
เราใช้ดอกเบี้ยไหมไม่มีดอกเบี้ย ทุกอย่าง เขาทำโครงสร้างมาเนี่ย ผมคิดว่า ถ้าผมหลับตานี่ผมคิดว่าคนนี้เดินออกมาจากมหาวิทยาลัย มะดีนะห์หรืออะไรสักอย่าง มันเป็นการเงินอิสลามที่ถูก1 2 3 4ไม่มีข้อไหนผิดเลย แต่เป็นธนาคารที่ไม่ใช่ธนาคารอิสลาม อัลลอฮ์ให้ผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมมาทำสิ่งที่ฮาลาลให้กับเรา และแปลกมากสัญญาตรงไหนเราให้เขาแก้เขาไปแก้ให้หมดเลย ผมก็เอาอันเนี้ยกลับไปบอกผู้ถือหุ้น นี่ไงบอกเรากู้เงินไม่ได้ใช่ป่ะ มีคนมานำเสนอสิ่งที่เราทำได้เพราะเรายึดมั่นมากพอเรายืนหยัดมากพอเราทำในสิ่งที่ถูกต้องอัลลอฮ์สั่งยังไงเราทำอย่างนั้นความช่วยเหลือจะมาจากพระองค์เองผมอธิบายไม่ได้หรอกแต่มันจะมาแล้วมันก็มา เวลาอัลลอฮ์จะให้บททดสอบมาเนี่ยแล้วเวลาพระองค์ให้ทางออกเนี่ยพระองค์จะให้เกียรติยศมากับมันด้วย แล้วคนเหล่านั้นต่อไปเนี่ยพอเราพูดอะไร อัลลอฮ์บอกอย่างนี้ชะรีอะห์บอกอย่างนี้เขาจะฟัง เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เขามองไม่เห็นเนี่ย มันมากับความที่เรายึดมั่นในสายเชื่อของอัลลอฮ์ หลังๆไปดู ที่เปิดร้านอาหารอะไรเงี้ยบอกโอ้โหที่ตรงนี้มันว่างได้ไงวะ มันถูกกำหนดมาครับ ไอ้ผู้ถือหุ้นเรา มันถูกกำหนดมาครับ คือ ผมว่านี่คือการดาวะที่สมบูรณ์ที่สุดนะทำให้ถูกต้องยืนหยัดถึงแม้มันจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาเชื่อแล้ววันหนึ่งอัลลอฮ์จะทำให้เขาเห็น และเขาจะทึ่ง